รีวิวที่พักแบบเร็วๆนะคะ เปิดห้องมาปุ๊บมีที่วางของให้ ชอบค่ะ ตรงนี้ก็เจอที่วางของ วางของ ปึ๊บ ได้นอนห้องที่เป็นห้องที่เขาถ่าย ลงรีวิวพอดี ได้ ในราคา 900 นะคะ ตอนที่มาพักเราพัก 900 บาท นี่ตรงครัวมีตู้เย็นให้ ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้า ที่วางของมีให้ มีอ่างให้แช่ด้วย อาบน้ำมองเห็นทะเล